อ๋อ เออเนาะความเข้าใจนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ดีแล้ว พอรู้สึกว่าไม่กลัวตายแล้วก็คือตั้งแต่นั้นมาไม่กลัวอีกเลยหรือมีบ้างเล็กๆหรือยังไม่เจอเหตุ
กลัวเจ็บเหมือนกันค่ะ <laughs> กลัวเจ็บค่ะ
ฮะ อ่าคนไม่กลัวตายนี่กลัวเจ็บ <laughs> เหมือนกันหมดเลย <laughs> เอออ่ะ เข้าใจได้ อ่ะต่อไปท่านกิตติศักดิ์ ประสบการณ์ทางด้านการระลึกถึงพระรัตนตรัย ก่อนว่าก่อนที่จะระลึกถึงและกับการระลึกถึงที่สามารถรู้ได้ว่าพระรัตนตรัยมีอยู่จริงแบบไหนอย่างไงกับจิต
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ แล้วก็ขอโอกาสคณะสงฆ์ครับ แต่ก่อน อาตมาเป็นคน ที่ ชอบเกี่ยวกับศาสนา ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ป.2 คือ ตอนนั้นยังไม่รู้จักศาสนายังไม่รู้จักอะไรหรอก ไปวัดเนี่ยไปเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆดำๆก็กลัวร้องไห้ น่ากลัว แต่ทีนี้วันหนึ่งวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนอยู่หน้าบ้าน แล้ว น้าเนี่ยไปซื้อไอ้ซีดี เป็นการ์ตูนพุทธประวัติเนี่ย เผอิญวิ่งไป แล้วมัน ไอ้ ทีวีเนี่ยมันอยู่ตรงกับหน้าตรงกับประตูพอดีไง วิ่งไปแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วมองเข้าไปไปเจอฉากที่พระพุทธเจ้ากำลังทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นไง เห็นปุ๊บก็ถามน้าว่า ดูอะไรกัน น้าก็บอกดู พระพุทธเจ้า ก็เลยเข้าไปนั่งดูด้วย พอดูจบ มันก็แบบ รักอ่ะรู้สึกว่า รักพระพุทธเจ้าแต่ยังไม่รู้จักจริงๆหรอกว่าพระพุทธเจ้านี่ คืออะไรเป็นใครอะไรยังไงดูการ์ตูนมันก็คือการ์ตูน รู้สึกรักพระพุทธเจ้า แล้วก็ อยาก ออกบวชเหมือนพระพุทธเจ้า รู้สึกตั้งแต่ป.2 แต่ด้วย ภาพของ ศาสนาที่ได้เห็น ในช่วงนั้น มันคืออะไรก็ไปวัด ยายเนี่ยยายจะพาเข้าวัด ไป รักษา พระ ก็ไปสวดมนต์ ไป นั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ไปฟัง ยายแก่ๆเขานินทาชาวบ้าน อยู่ในวัดนะ
ถือศีล
ก็แค่นั้นก็ไม่ได้รับรู้อะไรแล้วก็เห็น หลวงพ่อหลวงตา เช่าพระเครื่องมาแล้วก็มาแจก ญาติโยม ไอเราเห็นก็เห็นว่ามันเป็นพระพุทธรูปอะ พระเครื่อง ฮัลโหล แล้ว เห็นหลวงปู่หลวง เราก็แบบ ก็ชอบอยู่เพราะ เป็นพระพุทธรูปไงเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็เลยชอบ แล้วก็ สะสมพระเครื่อง สะสมเยอะมากๆ มีร้อยก็เสียร้อยมีพันก็เสียพัน
อืม เป็นครับ ไม่สายดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล เสร็จแล้วก็ได้มาพบกับ
นี่เอาตัวนี้
แล้วก็เลยไม่รู้จักเลยว่าพระ ครับผมไม่รู้จักเลยว่าพระรัตนตรัยนี่คืออะไรพระพุทธเจ้าคืออะไรพระธรรมคืออะไรพระสงฆ์คืออะไร จนได้มาพบกับอาจารย์ไพจิตรแล้วอาจารย์ไพจิตรก็ แนะนำ คือท่านก็พูดถึงพระอาจารย์ต้นตอนแรกก็ไม่รู้จัก ก็คิดว่าท่านคือใครแล้วก็เลย ศึกษา ใน การสั่งสอนของท่านว่าท่านสั่งสอนอะไร พระรูปนี้สอนอะไร ก็ฟังเทศน์ท่านอ่านหนังสือของท่าน อยู่3 ปี พอปี63ก็เลย ตัดสินใจเริ่ม ปฏิบัติตามท่าน คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าท่านวางหลักไว้ยังไงแรกๆก็ท่องธาตุพิจารณาร่างกายเป็นธาตุสี่ก่อน แต่พอได้เข้าไปหาท่าน ท่านก็บอกให้ ระลึกถึงพระรัตนตรัย ก็ มันก็ไม่ค่อยอยากจะระลึกเท่าไหร่นะ แบบว่ามันมีอะไรที่มันเร็วแล้วมันกระชับกว่านี้ไหมแบบเร็วอ่ะแล้วก็พ้นทุกข์ได้เร็วกว่านี้มีไหม อยากจะ ปฏิบัติแบบ ข้ามขั้นแบบให้มันรัดสั้นที่สุด พระอาจารย์ก็ บอกว่าถ้าไม่ระลึกถึงพระรัตนตรัย พระอาจารย์ก็จะไม่สอนกรรมฐานอื่นอีก มันก็เลยจำใจต้องระลึกถึงมันก็ระลึกบ้างไม่ระลึกบ้าง ช่วงที่ระลึกก็ รู้สึก จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ระลึกไปเรื่อยระลึกไปเรื่อยระลึกไปเรื่อย พอ วัน มันจะมี2วันที่อาตมาระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ย ทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา จน นอนหลับ อีกครั้งหนึ่ง2วันนี่คือตลอดทั้งวันเลยระลึกถึงพระรัตนตรัย พอ วันที่3ตอนเข้าไปจำวัด ก็ล้ม หัวนอนลงเนี่ยแล้วมันก็รู้สึกว่ามีอะไรแบบ มาควบคุมร่างกายคือขยับไม่ได้ ก็พยายามนึกว่าวันนี้ไปทำอะไรที่มันใช้กำลังมากที่มันหนักหนาอะไรหรือเปล่าทำไมร่างกายเราเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วมันแน่นแล้วมันหายใจไม่ออกมันจะตาย แล้วก็เลย คือ ในช่วงนั้นอ่ะมันระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่แล้วไง ก็เลยมันก็เลยนึกถึงพระรัตนตรัยก่อนอย่างอื่นเลย ก็เลยนึกถึงว่าคงจะมีแค่พระรัตนตรัยนี่มั้งที่จะช่วยได้ ถ้าช่วยไม่ได้ก็คงจะต้องตายแหละ ก็ตายไปเลยถ้าช่วยไม่ได้ก็ตาย ก็เลย คล้ายๆว่าฝากชีวิตไว้กับพระรัตนตรัยเลย แล้วก็ระลึกถึงว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกถึง รอบแรก มันมีการ เปลี่ยนแปลงภายใน เหมือนไอ้ที่มันหนักๆหน่วงๆนี่มันวิ่งออก ระลึกถึงรอบที่สองมันก็หลุดออกไปทางแขนระลึกถึงรอบที่สามมันก็หลุดไปทางเท้าแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ วันนั้นนี่ ถึงได้ เข้าใจว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นยังไง ไม่ได้อิงอาศัย วัตถุใดๆทั้งสิ้นเลยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอำนาจเป็นธรรมชาติที่สามารถ พึ่ง เราสามารถพึ่งได้ และสามารถ กำจัด ภัย ให้เราได้ วันนั้นเนี่ยอาตมา สรรเสริญพระรัตนตรัยนี่ทั้งคืนเลย ไม่รู้ว่ามันมี หาคำมาจากไหนแต่มันนั่งสรรเสริญอยู่อย่างนั้น ตั้งแต่รู้จัก พระรัตนตรัยคือ มันประจักษ์ กับใจของเราเองอะ ช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีคำอธิบายอะไรมากแต่มันรู้จักชัดด้วยใจของตัวเอง หลังจากนั้นมาเวลาแม้แต่เวลาป่วยมากๆ ป่วยหนักเนี่ยก็ ระลึกถึงพระรัตนตรัยนี่แหละ ระลึกถึงพระรัตนตรัย จน พอเช้ามามัน ก็หายได้ ด้วย จิตเราที่มันเป็นกุศลจิตเราที่มันเบิกบานกับพระรัตนตรัย จิตเรามันไม่ได้ไปป่วยกับร่างกาย ร่างกายมันป่วยมันเจ็บป่วยมันทรมานแต่ว่า ใจเรามันอยู่กับพระรัตนตรัย มัน มีความเบิกบานมีความ ร่าเริงมีความแช่มชื่นมันบันเทิงอยู่กับพระรัตนตรัย อยู่กับ อำนาจที่บริสุทธิ์ มันก็หายได้ก็แปลกเหมือนกัน ก็ไม่รู้ทำไมแต่มันก็เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่รู้จักพระรัตนตรัยมา การปฏิบัติ มันก็ง่ายขึ้น เพราะมันรู้จักว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่คืออะไร ที่แท้จริงนะคืออะไร พอรู้จักแล้วการปฏิบัติของเรามันก็เลยอยู่ในแนวนี้ มันอยู่ในแนวของพระรัตนตรัยคือในแนวสัจจะ อันแท้จริงนี้ มันจะไม่ออกจากแนวนี้ คือ ทาง ที่เราจะดำเนินนี่ มันจะเหลือแค่ทางเดียวแล้วมันไม่ต้องมาเลือกว่าทางนู้นทางนี้ทางนั้น มีพระรัตนตรัยเป็นตัวเป็นทางเป็นตัวนำทางให้เลย อาตมาเลยว่าพระรัตนตรัยนี่เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับผู้ที่ จะ ต้องการพ้นทุกข์เนี่ยพระรัตนตรัยสำคัญมาก คิดว่าน่าจะกินเวลามากก็แค่นี้ก่อนนะ